สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทะเลสาบ Aral Sea กันดีกว่า ทะเลสาบนี้ไม่ใช่ทะเลสาบธรรมดานะครับ แต่เป็นทะเลสาบที่เคยใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลก อยู่ในที่ดินของคาซัคสถานและก็อุซเบกิสถานนะครับ เผื่อใครไม่ get ว่าทะเลสาบนี้มันใหญ่ขนาดไหน ทะเลสาบนี้มีขนาดใหญ่กว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีก ลองดูจากรูปเปรียบเทียบอันนี้ได้ เหตุผลที่ผมเคยบอกว่าทะเลสาบเนี้ยเคยใหญ่เท่านู้น เคยใหญ่เท่านี้ เคยเป็นอันดับ สี่ ของโลกอะไรเงี้ย เพราะปัจจุบันนี้นะครับทะเลสาบนี้เหลือขนาดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มันเคยเป็นเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้ว เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วในช่วงคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ทะเลสาบนี้เคยใหญ่มาก และเป็นที่หาปลาหลักของสหภาพโซเวียตเลย การประมงหนึ่งในหกของสหภาพโซเวียตก็คือเอามาจาก Aral Sea นี้เลย แล้วทำไมล่ะทะเลสาบที่มันใหญ่ขนาดนี้ใหญ่กว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีก ทำไมมันถึงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในไม่กี่ปี ใครมันไปวิทน้ำออกจากทะเลสาบนี้หมดวะ เรามาฟังเหตุผลกันเลยดีกว่าครับ เหตุผลที่ทะเลสาบนี้เหลือขนาดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มันเคยเป็น เพราะชายที่ชื่อว่าสตาลิน ผู้ที่เคยเป็นผู้นำของโซเวียตในสมัยนั้น ในสมัยนั้นสตาลินเขามีแผนอันยิ่งใหญ่นะครับ เขามีแผนที่จะทำให้โซเวียตเป็นผู้ส่งออกใยฝ้ายอันดับต้นๆของโลกให้ได้ แล้วเพื่อที่เขาจะสร้างฟาร์มปลูกเส้นใยฝ้ายที่ใหญ่ขนาดนั้นได้นะครับ เขาเลยต้องดึงน้ำมาจากแม่น้ำสองอัน ก็คือแม่น้ำอามูดายากับแม่น้ำซรีดายา ปัญหามันอยู่ตรงที่แม่น้ำสองแม่น้ำเนี้ยเป็นแม่น้ำหลักๆที่เลี้ยงน้ำให้กับทะเลสาบ Aral Sea เลย ทุกคนเริ่มจะเห็นปัญหาแล้วใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะมาดูปัญหากันน่ะ แผนของสตาลินก็คือสำเร็จเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงปลายๆปี แปดสิบ อุซเบกิสถานก็เลยได้กลายเป็นประเทศที่ส่งออกใยฝ้ายเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ก่อนที่เขาจะมาดีใจเรื่องนั้นปัญหาก็เลยตามมาทันที ปัญหาก็คือหลังจากเขาขุดทางน้ำจากสองแม่น้ำนั้นแล้วอ่ะ ด้วยการที่เขาวางแผนที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทางน้ำที่ดึงน้ำมาจากแม่น้ำสองอันนั้นก็เลยมีการรั่วเยอะมาก ทำให้แม่น้ำส่งน้ำไปเลี้ยงทะเลสาบไม่มากพอ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่สตาลินกำลังดีใจกับการได้ส่งออกใยฝ้ายอะไรเยอะขนาดนี้ โอ้โห แสนจะรวย ปัญหาที่เขาไม่รู้ตัวก็คือทะเลสาบ Aral Sea ก็คือกำลังหดลงเรื่อยๆเลย หลังจากผ่านไปประมาณ สิบ ปีในช่วงประมาณต้นๆของปี สองพัน ทะเลสาบได้หดลงเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มันเคยเป็นมา นี่คือแค่ภายในประมาณ สิบ ปีเองนะ ทะเลสาบที่ใหญ่กว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้หดลงไปครึ่งหนึ่งขนาดนั้นได้เลยเหรอวะ แต่เรื่องมันก็ยังไม่ได้จบตรงนั้นนะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาคือพอน้ำหดลงแล้วน้ำที่เหลือในทะเลสาบก็เลยเหลือแต่ส่วนที่เค็มๆที่เป็นเกลือเท่านั้น ทำให้สัตว์ในทะเลสาบก็เลยไม่สามารถอยู่ได้ เพราะว่าน้ำมันเลยเป็นส่วนเค็มๆแทบจะทั้งหมดเลย แล้วทำให้พื้นที่รอบๆแห้งแล้งกว่าเดิมประมาณ ห้า เท่ากลายเป็นทะเลทรายเกลือทะเลทรายเค็มๆ นักตกปลากว่า สี่หมื่น กว่าคนที่มีบ้านมีอยู่ในเมืองแถวๆนั้นน่ะก็เลยจะตกงานกันหมดเลย เพราะว่าการหดของทะเลสาบทำให้เมืองรอบๆที่เคยอยู่ใกล้น้ำแบบเขาเคยแบบมีท่าน้ำอยู่ตรงนั้นเลย สามารถขับเรือออกไปได้เลย กลายเป็นว่าเมืองของเขาอ่ะอยู่ห่างจากทะเลสาบไปเป็นร้อยกิโลเลย อยากจะไปที่ทะเลสาบไปตกปลาเหมือนเดิม ก็จะต้อง นั่งรถนั่งอะไรไปอีกไกลเลย แล้วพอยิ่งนั่งไปอีกก็กลายว่าปลาที่อยู่ที่นั่นก็ไม่อยู่แล้วด้วย เพราะเขาอยู่ไม่ได้มันเค็มเกิน นักตกปลาทั้งหลายที่ก็ต้องอพยพออกไปกัน แล้วส่วนคนที่มันไม่สามารถอพยพได้ก็ต้องทนอยู่ที่นั่นแล้วก็อดอยากกันต่อไปนอกจากนั้นยังไม่พอเราพูดถึงปัญหาไปสองอันแล้วน้ำมันหดลงเรื่อยๆเหลือแต่เกลือเค็มปลาหายคนคนแถวนั้นกลายเป็นอยู่ในทะเลทรายแทนเรายังมีปัญหาอันที่สามอีกก็คือทะเลสาบนี้เคยเป็นที่ทิ้งขยะจากอาวุธสารเคมีแย่ๆทั้งหลายตั้งแต่พวกสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองการที่น้ำมันลดลงขนาดนั้นนะทำให้พื้นผิวใต้น้ำที่มีแต่สารเคมีก็เลยถูกปลดปล่อยออกมาแล้วก็มีลมพัดอะไรพาสารเคมีมันออกไปทั่วเลยจากที่มันเคยถูกจมอยู่ใต้น้ำก็เลยกลายเป็นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศแถวๆนั้นเต็มไปหมดเลยคนแถบๆนั้นที่ชีวิตลำบากขึ้นเยอะจากการตกปลาไม่ได้แล้วก็จะต้องล้มป่วยตายกันไปอีกเพราะว่าสภาพอากาศที่ปนเปื้อนสารเคมีทั้งหลายสิ่งที่แย่ที่สุดเลยก็คือเด็กทารกที่เกิดมาใหม่ๆในแถบนั้นก็จะต้องสูดสารเคมีพวกนั้นแล้วก็ทำให้เด็กทารกหลายคนต้องเสียชีวิตลงก่อนที่จะได้โตขึ้นมาทุกวันนี้ทะเลสาบแอโรซีที่เคยเป็นที่ทำมาหากินหลักของประเทศแถบนั้นก็เลยกลายเป็นที่ที่อันตรายเกินที่จะอยู่ไปได้เลยถึงปัจจุบันนี้จะไม่มีโซเวียตอยู่แล้วแต่ว่าประเทศแถบนั้นอย่างเช่นคาซัคสถานกับอุซเบกิสถานก็มีการวางแผนหลายครั้งที่จะทำให้ทะเลสาบเนี้ยกลับมาอยู่ได้อีกครั้งแต่ว่าแผนพวกนั้นก็ยังไม่เคยถูกดำเนินการจริงตอนนี้ก็เลยยังกลายเป็นที่ที่ปนเปื้อนสารเคมีแล้วก็ยากเกินที่จะอยู่ได้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับถ้าผมพูดข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรจะเสริมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคยไว้เจอกับ Mystery World อีกทีวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ